ทำหน้าแบบนี้เอาไปลงอยู่ในคลิปให้หมดเลยอะ
โอ้ยน่าเกลียด
ไอ้เหมยพูดขัดกูตลอดกู เราจะไปไหนกันคะ เราจะไปไหนกันคะ
ไปหัวลำโพงค่ะ
เรากำลังจะไป วัดหัวลำโพงกันนะคะ ตอนนี้คือจะบอกว่าประเทศไทยคือร้อนมาก ตอนนี้น้องเมยก็กำลังจะ search ว่าเราจะต้องไปลง คือเราจะบอกว่าเราจะไปวัดหัวลำโพง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปลงที่ MRT ไหนนะคะทุกคน
อ๋อทางออกหนึ่งเลี้ยวซ้ายประมาณ100 เมตรโอเค
สรุปแล้วไปลงที่ไหน
ลงที่สามย่านทางออกหนึ่งจะเห็นวัดหัวลำโพงอยู่ท้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือนะคะ เราจะไปทำบุญกันนะคะทุกคนหลังจากที่เราฟาดเคราะห์กันมาเยอะมาก
ใช่แล้วหลังจากที่โดนเทนะคะ
คนเยอะมากที่ BTS เอ้ยที่ MRT ตอนนี้คนเยอะมาก ทำหน้าแบบนี้เอาไปลงอยู่ในคลิปให้หมดเลยอะ
โอ้ยน่าเกลียด
ได้เหรียญมาแล้วนะคะ แต่ไม่ชอบอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะ
เหรียญหายอ่ะ
MRT มันเป็นเหรียญก็คือถ้าหายก็คือหาย ต้องไปซ้ายขวา
ขนาด BTS ยังหายเลย
ต้องไปฝั่งนี้
แต่อันนี้ปะวะ อันไหนวะ ดูก่อน
คือว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
ตอนนี้เป็นเวลา
เที่ยง8 นาทีก็คือ
เราออกมาตั้งแต่กี่โมงวะ
ออกมาประมาณ 10 โมง 10 โมง 20 ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ MRT สวนจตุจักรแต่ว่า
แต่ว่าก็ยังไม่ไปไม่ถึงไหนอยู่ดี
หิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นมา
Passengers can connect to the Yellow Line.
1 hour later.
ตอนนี้เราถึงที่ MRT สามย่านแล้วเราก็มาออกทางออกหนึ่งโอ้โหน่าซีดมาก
สามย่านแล้วทางออกหนึ่ง คือเราอยู่บนนั้นประมาณ2 เดือนนะคะ
เราอยู่บน MRT คือนานมาก
ยืนจะขาแข็ง
คือยืนแบบ เนี่ยค่ะ โอ้ my god
โอ้ยแล้วมันจะมีร้านข้าวให้เรากินเหรอวะ
ตอนนี้คือมองไม่เห็นหน้าจอโทรศัพท์เลยค่ะ นี่มันอยู่แถวแถวสามย่านก็คือตรงข้ามสามย่านมิตรทาวน์เลยนะคะทุกคน มันจะเป็น
หาให้ เพื่อนก่อน
walk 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 นี่เราเดินไหมนี่เรารู้จุดหมายไหมเนี่ย
ร้อนมาก ไม่รู้ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าร้านไหนน่ากินเราก็เข้าเลย
นี่ไงร้านเนี้ยพันข้าวอยู่เนี่ย
รอบหน้าไม่เอาอ่ะ
โอ้ยเรื่องเยอะอีก ร้อนมากทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ได้ร้านข้าวแล้วก็พอค่ะ
ใช่
A few moments later.
ตอนนี้เราได้ร้านข้าวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอข้าวมากันค่ะ มาแล้วค่ะ ข้าวไข่เจียว ชีวิตติดคอนเทนต์ คอนเทนต์มาก กินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังจะไปวัดหัวลำโพงกันต่ออยู่ข้างๆนี้ ไปยังคะ รอ น้องเมยเป็น อินฟลูเอนเซอร์อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าในวัดคือคนมันเยอะมาก ไม่รู้จะถ่ายได้ไหม ก็ถ้าถ่ายได้ก็จะเห็น ถ้าถ่ายไม่ได้ก็คือไม่เห็นนะคะ มาเราดูกันดีกว่าค่ะ ไปแล้วค่ะ ฟิว ตัวไฟอะแม่ ร้อนมาก เสร็จยัง ไม่ได้ถ่ายเลยข้างในเลยนะคะ ขอดูแล้วก็เรียวหนึ่ง ตอนนี้ก็คือลุงลังไปหมดเลย ลุงลังมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อบัตร เอ้ย ซื้อเหรียญเพื่อไป MRT หัวลำโพงต่อนะคะ ตรงนี้คนเยอะมาก มันถ่ายยากมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปซื้อเหรียญก่อนนะคะ
A few moments later.
เหรียญรอบที่2นะคะ เรากำลังจะไปหัวลำโพง พูดมาแล้ว20รอบ คือแบบว่า งงไปหมดเลยค่ะ คือบันไดตรงนี้เหมือนบันไดแบบเทอร์มินอล ทุกคนดู อยู่ที่ MRT หัวลำโพงแล้วค่ะ คือเหนื่อยมาก คือใช้ชีวิตมาตั้งแต่แบบ 10 โมงอะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ว่าจะแบบว่าไปถ่ายรูปเล่นหาอะไรทำเดินเล่นเรื่อยเปื่อย แต่ว่าไม่รู้จะได้รูปหรือเปล่าก็ อยู่ที่ฝีมือ น้องคนข้างหลัง ตอนนี้อยู่ในสถานี กำลังจะขึ้นไปนะคะ เราจะไปดูกันว่าย่านแถวๆย่านบางรักเจริญกรุงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน ตอนนี้คือเราอยู่กันที่เจริญกรุง30นะคะซอย30 ค่ะ
ใช่
เราว่าจะหาคาเฟ่นั่งก่อน ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจหน้าเรานะ หาคาเฟ่นั่งก่อน แล้วก็ว่าจะไปถ่ายรูปกันทีหลังค่ะ
เชี่ยดิ
คือมันร้อนมากอะทุกคน
มันร้อนมาก
คือไม่รู้ว่าแบบตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรงงไปหมดเลยตอนนี้
แต่ไม่งงค่ะ
งงแล้วค่ะตอนนี้คือแบบ
อย่าเพิ่งงงค่ะ
คือไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกันต่ออะทุกคน
เราจะไปคาเฟ่แล้วเราก็จะไปถ่ายรูปตรงข้างหน้าไงคะ
หลังจากที่เราเดินร้อนกันมาประมาณ พักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่ เพราะว่าหาแอร์นะคะ เดี๋ยวพักก่อน เติมแบตโทรศัพท์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงเจริญกรุง30ใช่ไหมที่เราบอก ซึ่งตอนนี้จะบอกว่ามันมายากมากเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีรถผ่านตอนเรามาเรานั่งวินมานะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะหาวิธีในการกลับไป MRT วัด เอ้ย MRT
MRT หัวลำโพ
หัวลำโพง
ง
ซึ่งตอนนี้คืองงมากไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ว่าเราจำทางที่
อยากเรียกรถมอไซค์
วิ นเขาพามา ไอ้เหมยพูดขัดกูตลอด ก็คือตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนเว้ย เพราะว่าเรากลับไม่ถูก
เรามา จริงๆแล้วคือเราสามารถไปเรียกแท็กซี่ตรงไหน
ตรงนู้นน่ะเหรอ
เราให้นางอ่ะพาไป
ไม่แล้วเขาจะ แท็กซี่เขาจะรับหรือเปล่า
คือให้แกอะพาไปคือเอาจริงนะ นั่งมอไซค์อะดีกว่า
ใช่ไง แล้วเราต้องไปเอาเรียกมอไซค์ที่ไหน
แต่มันไม่ น่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือเปล่า
ฝั่งไหน ตอนนี้เราก็คือ
หามันยาก
เราต้องหา หรือว่าเราเดินไปก่อนเผื่อจะเจอตุกตุก
ไปไหน
เสียงอาจจะแบบดังนิดนึงนะคะทุกคน แล้วตอนนี้ก็คือยมมากด้วย คือไม่รู้ว่าแบบต้องไปตรงไหน ต้องไปตรงไหนคือแบบตอนนี้ไม่รู้เลยตอนนี้แบบ งงมาก
เราไปแท็กซี่ก็ได้นะเว้ยมันเขียนว่า 1.2 กิโลเองอะ ห่างกันน่าจะไม่เกินคนละ20 บาท
เราต้องเรียกตรงไหนเราข้ามฝั่งนู้นเนาะ ข้ามทางมาลาย
ถ้าฝั่งไม่แน่ใจว่าฝั่งมันจะไปอ้อมหรืออะไรกัน
ตอนนี้ เรากำลัง เดินไปที่ MRT หัวลำโพงค่ะ คือไกลมากนะคะ 15 นาที ที่เราเดินมาประมาณ
กิโล
2 นาทียังไม่ถึงค่ะเรา ได้ตุกตุกไป MRT แล้วค่ะ ก็จะสู้ชีวิตนิดนึง มันแบบใช้ชีวิตติดแกลมไม่ได้